อืม
โอ้
จาน ปาดจาน ข่อยคืออยากเหรอวะ
เฮ้ยอยากเลยเนาะ เสียบเลยหน้าตาเห็นว่าเขากินนั่น
เจ้าไปเล่ามานี่เจ้ามีวิชาในด้านนี้อยู่บ่นี่
โอ้ยเขาก็เฮ็ดเป็นแล้วเนาะ
บ่ จัดไป
จัดไปเขา
เฮ็ดให้ข่อยกินแน่ๆข่อยอยากไหม
ได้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 
ปาด
คัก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 
โอ้ย
มาบัดนี้ เซฟอมเดี๋ยวคอยเตียดสู่เจ้ากินเด้อมื้อนี้
โอ้ย ข่อยอยากละจาน
แม่นเจ้าต้องกินคือจังอยู่ในคลิปให้ข่อยเบิ่งเลย
ได้ โอ้ย มาติดตามขั้นตอน ว่าอาจารย์สิเฮ็ดจังไดนะครับผมกระถาเฮ็ดผมกระถากินคือกันครับ
ครับผม
จัดไปเลยอาจารย์มีหยังไง แนะนำท่านผู้ชมนำแหน่
วัตถุดิบ โต๊ะแรก นะครับ
อุ้ยอาจารย์โอ้ย
ขนมปังฝรั่งเศส
ซ้ำของข่อยเลยดินี่
เนาะ ซื้อมาแต่ บิ๊กซีเนาะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป นะครับ
แม่นบ่ครับ
ส่วนอันนี้จะเป็น แครอทกับมะละกอเนาะ
ใส่
ซอยไว้แล้วดิ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้ไหมครับ
แม่นครับ
มันจะเป็นหน้าตาเป็นโอ้ยตกแล้ว
โอเค ต่อไป หมูยอ หมูยอหั่นเป็นชิ้นจังสีไว้ หมูหยองครับ มานี่ หมูหยอง
หมูยองพร้อม
หมูหยองพร้อม
เออ เป็นจะแซ่บแต่ว่า
หมูสับครับ หมูสับปรุงรสเรียบร้อยอัน
ไอ้เนี่ย แนะนำท่านผู้ชมภาษาลาวดู
นี้เป็นสูตรของข้าเจ้าเองเนาะข้าเจ้าไปอยู่ลาวดนเนาะโดย
เออ โดยแปลว่า
สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ ตับบด อันนี้สูตรของข้าน้อยเองข้าน้อยไปอยู่ลาวมาดนข้าน้อยเป็นเขย
อืม
เนาะแต่ว่า
โอ้ได้เมียลาวบ่เนี่ย
ได้เมียลาวเด้
โอ้ย
แต่ว่ากับป้ากันแล้วล่ะโสดคือเก่า <laughs> แล้วก็ผักครับเป็นผักเคียงครับมันจะมีผักซีเนาะซอยเรียบร้อยครับแตงกวาเนาะ
ครับผม
เครื่องปรุงก็จะมีนี่แหละมายองเนสครับ ซอสพริกเนาะเอา เริ่มทำกันเลย
อยากแล้วอยากแล้วเร็วๆ ไปถ่ากินอยู่ได้นี่
เรียกเลย โอ้ยพอดีมือ
โอ้ของข่อยกับซ้ำนี่แหละอาจารย์ จุ๊บเจอของโอม
หาใส่ใจไม่ได้หาได้ใส่แค่นี้นะ อันดับแรกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหั่นขนมปังก่อนเอาส่วนใดดีวะ
เฮ้ยส่วนหัว
เอาส่วนนี้เนาะ
ได้ โอ้
โอ้ยหล่นเลย
โอ้
โอเค เอาส่วนนี้ก่อน โอเค มา หั่นบาดนี้เฮาเอาลายนี่แล้วมันจังได้หลาย โอ้ยหลุด
ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่ง
บ่ให้มันขาด
ครับไม่ให้มันขาดเนาะไม่ให้มันขาดเด้อ <laughs> นี่มันสิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะประมาณนี้แหละ
อืมเหมือน
เหมือนหยัง
อะไรสักอย่าง
อ่ะบาดนี้เฮา ใส่ตับบดบาดนี้ครับ
อือ
ตับบด จับไปซอยดู
ให้ซอยบ่โอ
ซอย
้
นี่ใส่หลายๆตับบดนี่ เนียงบัดนี้เฮาเนียงเข้าไป อู้แต่ตับบดก็หลายเลยนี่เอา
อืม โอ้หลายแล้วในการ
ขนมปังเฮาเอาไปข้างเดียวพอครับ เพราะว่าอีกข้างนึงเขาจะใส่ซอสเนาะ
แม่น
ประมาณนี้ โอเค
ท่านผู้ชมมึงเนี่ย
นี่
โอ้
ใส่มายองเนสบัดนี้ใส่ข้างนึงบัดนี้
ต่อไป ออกอยู่บ่
มายองเนส เปิด ขวางเอ้ย ลืมแกะมายองเนส
ต่อไป ใส่มายองเนส
แม่นครับใส่มายองเนส
จัดไปเลย
บีบจังซี่เลยเฮา เป็นตาแซ่บแท้วะฝีมือผู้ใดว่าคือเป็นตาแซ่บแท้วะ
โอ้มันทำไมไปด้วยกันอย่างนั้นเลย
ปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปครับเอ้าช้อนเฮาก็มีอันเดียวเนาะ
ใส่ยัง
ใส่ห
บ่
มูบดครับหมูบด อันนี้เราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เราปรุง
เอาพอแล้วพอแล้ว มันสีหล่นนี่นี่
พอ มันสิรสเนี่ย
ผักก็ยังบ่ได้ใส่อยู่ แตงกวาเราดิ
เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน
บ่
เนี่ย โอ้เต็มอีกกันหลายเลยดิ <laughs> แตงกวาครับบัดนี้
ใส่หลายๆใส่หลายๆแตงกวานะ
แตงกวาเด้อ
อืม
แตงกวา พอ ใส่บัดนี้ใส่แครอทครับ แครอท
ขอดแล
กับไอ้มะละกอเนาะหรือบ้านเฮาเขาเอิ้นว่า
บักฮุง
โอเคครับผม บัดนี้ก็ ใส่ ผักชีเอาผักชีใส่บัดนี้
อ๋อซอสใส่ซะก่อนอยู่บ่
บ่ซอสราดถึง
บ่
แม่นครับผักชีโรยหน้า
โอ้ เปื้อนหูดังข้อยก็ว่า
แม่น
ซอสนะ
สุดท้ายครับ บ่แม่นท้ายสุด หมูหยองโรย หยองโรย โรยปึ๊บ ใส่ซอสก่อนอันสุดท้ายมัน เคล็ดลับความอร่อย
มันคือการแสดงนะครับพี่น้อง โอ้จานเจ้าปะนั่นมาด้วยนี่
น้ำปลาใส่จังหน่อยโอ
โอ้
ย้ โอ้ยดูดีดูดี ดูดีอยู่ โอเค
เดี๋ยวเอามาเชิงๆจังหน่อยนะ
ดูดีดูดีดูดี เอาหมูยองรสดีจังหน่อย โอเค เอาละแบบนี้
เดี๋ยวขอชี้แจ้งเราก็ได้
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับเมนู
ประมาณนี้ครับ
ปาร์ตี้ จากสปป.ลาว ครับผมครับสำหรับปาร์ตี้วันนี้ก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการกินหรือเปล่า
กินเลยครับ
กิน
หิวละหิวละอยาก
ยังไงให้มันขึ้นในคลิปเขาวันนี้เอาชน
อ๋อ
ลุยครับลุย
แซ่บเลยอาจารย์
รับตาขึ้นในคลิปเลยไหมฮะ แต่ครับผม
ข่อยบ่มักแต่อาหารลาวแล้วอาจารย์
ไปไหน
สาวลาวข่อยก็ เสียบอยู่เนาะ
ครับครับ
แซ่บ
บ่แซ่บมันเลยเฮ็ดเอง
แซ่บอยู่ครับท่านผู้ชม
บ่แซ่บมันเลยเฮ็ดเองเนาะ
ไป บอกลาท่านผู้ชมนะ
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินต่อแล้วกันเนาะครับเจโอมครับมื้อ
เอาเชิญนะ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
See you.